ทรานไซบีเรีย เก้าสิบ วันทำให้ฉันรักนาย อี พี สิบแปด ถ้าเกิดสุดท้าย ผลลัพธ์มันไม่เป็นไปตามที่กูหวัง กูก็คงเสียใจ แต่ไม่นานหรอก กูก็จะหาวิธีทำให้มึง ตกหลุมรักกูต่อให้ได้ เพราะสำหรับกูแล้ว การทำให้มึงตกหลุมรัก ระหว่างการเดินทางด้วยกันนั้น มันก็แค่การเริ่มต้น สมกับเป็นมึง อีวานหัวเราะออกมา ก่อนจะหลับตาลงบนแผ่นอกกว้าง ที่เขาเพิ่งรู้ว่ามันช่างอบอุ่น และทำให้เขาหลับสบาย นอนเถอะ พรุ่งนี้ยังต้องเดินทางต่อ มือหนายกขึ้นลูบหัวทุยของคนตัวเล็กกว่า ภายหลังจากสิ้นสุดเสียงพูดของตัวเอง เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายหลับตาลงแล้ว ก็เคลื่อนมือหนา โอบกอดคนตัวเล็กไว้หลวมๆ ก่อนจะกดจูบลงบนหัวทุย เหมือนเป็นการบอกฝันดี โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูด แล้วหลับตาลงตามอีวานเข้าสู่ห้วงนิทราไป เช้าวันใหม่มาเยือน พาให้สองร่างกายที่นอนกอดก่ายกันอยู่บนเตียง ต้องเปิดเปลือกตาขึ้น แม้ว่าใจจริง อยากจะนอนต่อ แล้วซุกตัวในผ้าห่มอุ่นๆก็ตาม แดเนียลตื่นได้แล้ว อีวานยกมือขึ้นเขย่าตัวคนที่นอนกอดก่ายกันไม่ห่าง อืม ขออีกห้านาทีได้ไหม แดเนียล อย่าขี้เซาสิ พวกเราจะต้องออกไปเก็บบรรยากาศในเมือง ก่อนเดินทางไปหาโดมินิกนะ เปลือกตาสีเดียวกันกับสีผิวของแดเนียลเปิดขึ้นทันที พลางกระชับวงแขนที่กอดคนตัวเล็กให้แน่นขึ้นเล็กน้อย นี่ยังเช้าอยู่เลย ขอนอนต่ออีกนิดนะ แค่สามนาทีก็ได้ คนตัวโตยังไม่วายต่อรอง จนอีวานต้องถอดลมหายใจออกมา ก็ได้ แค่สามนาทีนะ น่ารักที่สุดครับ ไมอีวาน ไม่พูดเปล่า กีบปากหนา ยังกดจูบลงมาบนริมฝีปากบางของอีวาน อย่างถือวิสาสะ ครบสามนาทีแล้ว ลุก อีวานเอ่ยพูด พลางขยับตัวลุก แต่ทว่ากลับล้มถลาเข้ากับแผงอกกว้างของคนตัวโตเหมือนเดิม ทั้งโดนมือหนา โอบกอดไว้แน่น จนเขาต้องยกมือเลียวขึ้นตีเข้าที่ท่อนแขนแก่งนั่น แม้ไม่แรงมากนัก แต่มันก็สามารถทำให้คนตัวโตปล่อยมือออกจากตัวเขาได้ โอ๊ย เจ็บนะ ทำไมถึงชอบใช้ความรุนแรงจัง ไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นเจ็บ ลุกได้แล้ว โอเค โอเค ลุกก็ได้ จุ๊บ อะ ไอหมาป่าเจ้าเล่ห์ อีวานรีบยกมือขึ้น กุมแก้มของตัวเอง เมื่อโดนคนเจ้าเล่ห์ขโมยจูบ พลางตะโกนไล่หลัง คนที่ยิ้มหน้าละลื่นวิ่งเข้าห้องน้ำไป แดเนียลยกกล้องในมือของตัวเองขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศตึกลาบ้านช่องสไตล์ยุโรปผสมผสานกับสไตล์ดั้งเดิมของไซบีเรียที่ถือได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวและแฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์แน่นอนว่าพวกเขานอกจากจะเที่ยวชมภาพบรรยากาศบ้านเรือนแล้วยังมีโบสถ์เก่าแก่สีส้มแดงมียอดโดมสีฟ้าตัดกันได้แบบลงตัวสวยงามคู่ควรแก่การมาเยือนอย่างโบสถ์คาซานและอีกอย่างที่สำคัญถ้าอยากรู้จักวิถีชีวิตของคนในที่แห่งใดแห่งหนึ่งให้มากขึ้นที่จะต้องไปสัมผัสนั่นก็คือตลาด ตู้เย็นสำหรับที่นี่คงไม่จำเป็นนะ แดเนียลพูดขึ้นขณะลดกล้องในมือของตัวเองลงภายหลังจากที่อีวานส่งสัญญาณให้หยุดถ่าย ก็จริง อีวานเอ่ยขึ้นอย่างเห็นด้วยกับแดเนียลขณะหมุนนัยน์ตาลงมองแผงวางขายพวกเนื้อสัตว์ที่แข็งจนเป็นน้ำแข็งเพียงแค่วางไว้ตรงแผงขายโดยเฉพาะปลาเรียกได้ว่าแข็งจนสามารถจับตั้งเรียงขายได้เลยล่ะ เป็นตลาดที่หนาวที่สุดตั้งแต่กูเคยเห็นเลยล่ะ แดเนียลพูดก่อนจะยกมือขึ้นถูกันเพราะแม้ตอนนี้เขาจะสวมถุงมือแต่มันก็ไม่สามารถทนทานกับความหนาวได้ ก็แง่ล่ะเพราะมึงเพิ่งเคยมาเยือนเมืองที่หนาวขนาดนี้เป็นครั้งแรก อีวานเอ่ยตอบพลางยกมือขึ้นถูกันเหมือนกับแดเนียล กลับโรงแรมกันไหม หน้ามึงแดงมากแล้วเนี่ย แดเนียลพูดทั้งถอดถุงมือของตัวเองออกแล้วยกมือขึ้นวางทาบทับลงบนแก้มเนียนที่เริ่มขึ้นสีแดงเพราะความหนาว อืมกลับกันเถอะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสายตาที่จ้องมองกันด้วยความเป็นห่วงหรือเป็นเพราะความอบอุ่นจากมือหนาที่ส่งผ่านมาเลยทำให้อีวานได้แต่พยักหน้ารับแล้วตอบกลับไปให้กับการเสนอของคนตัวโตแทนที่จะเป็นการห้ามปรามที่อีกฝ่ายยกมือขึ้นมาทาบทับลงบนแก้มของเขา งั้นก็ไปกันเถอะ แดเนียลเอ่ยขึ้นอีกครั้งก่อนจะยกมือจับมือของอีวานแล้วพาเดินออกจากตรงนั้นไปทั้งสองใช้เวลาไม่นานก็กลับมาถึงโรงแรมเพื่อที่พวกเขาจะได้เก็บของเดินทางออกจากตัวเมืองไปยังหมู่บ้านเล็กๆริมทะเลสาบไบคานที่มีโดมินิกรออยู่ที่นั่น แดเนียลรีบเก็บของอย่ามัวแต่เล่น อีวานเอ่ยเตือนคนตัวสูงเมื่อเข้ามาถึงห้องพักแล้วอีกฝ่ายจู่โจมเข้ามากอดแน่นแถมทำท่าไม่ปล่อยง่ายๆด้วย ขอกอดให้หายหนาวก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ อย่าเอาแต่เล่นนะโดมินิกรออยู่นะ เพียงแค่อีวานเอ่ยชื่อของใครอีกคน เขาก็รู้สึกถึงแรงกอดรัดที่แน่นขึ้น เหมือนกับว่าคนตัวโตด้านหลังไม่พอใจ ที่เขาเอ่ยชื่อใครอีกคนอย่างโดมินิก และมันก็เป็นไปตามที่เขาคิด เมื่อหมาป่าเจ้าเล่ห์พูดขึ้น เพราะต้องไปเจอหมอนั่นแหละ กูถึงไม่อยากให้มึงไป ไม่เอาน่ะแดเนียล อย่าทำตัวเป็นเด็ก เคยบอกแล้วไง ว่ากูไม่ได้คิดอะไรกับโดมินิก แค่เพื่อนร่วมทางกันเท่านั้น จะอะ จะทำอะไร อีวานหลงร้องอุทานออกมา เมื่อโดนคนตัวโตผลักให้นอนราบลงกับเตียงอย่างไม่ทันตั้งตัว ไม่ได้คิดอะไรกับมัน เหมือนที่ไม่ได้คิดอะไรกับกูหรือเปล่า แทนที่แดเนียลจะเอ่ยตอบคำถามของอีวาน แดเนียลกลับเลือกที่จะถามอีวานแทน ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมถึงได้รู้สึกไม่มั่นใจในตัวของอีกฝ่ายขึ้นมา จริงอยู่ที่พวกเขาเคยมีอะไรกันแล้ว ตอนที่อยู่มองโกเลีย และเขาก็คิดว่าอีวานมีใจให้เขา แต่ใครจะไปรู้ล่ะ อาจจะเป็นแค่บรรยากาศพาไปก็ได้ อีกอย่างเมื่อคืน อีวานก็บอกเป็นนัยๆว่า ภายหลังทริปนี้สิ้นสุดลง อีกฝ่ายอาจจะไม่สานต่อกับเขาก็ได้ เป็นอะไร ทำไมจู่ๆถึงได้ทำตัวเหมือนโดนผีเข้าผีออกล่ะ อีวานเอ่ยถามคนที่ค่อมทับตัวเองอยู่ด้วยความไม่เข้าใจนิดๆกับอารมณ์ที่แกว่งไปแกว่งมานั่น กูก็แค่ มึงห่วงกู อีวานพูดต่อให้กับคำพูดของแดเนียลที่ไม่ยอมพูดออกมา พางดันศอกกับที่นอนเพื่อขยับตัวลุกขึ้นในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน กูไม่แน่ใจว่ามีสิทธิ์ห่วงมึงไหม อีวานต้องส่ายหัวเบาๆให้กับอาการขี้หวง แต่ทว่าไม่กล้าออกตัวแรง เพราะกลัวเขาอึดอัดของแดเนียลก่อนทิ้งตัวลงนอนอีกครั้ง แล้วยกมือทั้งสองข้าง ขึ้นคล้องคอของคนตัวโตที่ค่อมทับอยู่ให้โน้มลงมา ก่อนหน้านี้ กูคิดว่ามึงเหมือนหมาป่า แต่พอเห็นแบบนี้แล้ว กูเพิ่งรู้ว่ามึงมันเหมือนเด็กน้อย เรียกร้องความสนใจ อีวาน แดเนียลเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแหบพร่านิดๆ เพราะถึงแม้อีวานจะเอ่ยพูดหยอกล้อเขาแบบนั้น แต่แววตาและท่าทางที่อีกฝ่ายส่งมา มันกลับเหมือนเป็นการยั่วยวนเขาอยู่ กูไม่เคยนอนร่วมห้องกับใครตอนเดินทาง ถึงแม้จะเดินทางกลุ่มเดียวกัน ไม่เชื่อก็ถามเดนิสได้ ทุกคนในกลุ่มนักเดินทางต่างรู้ข้อนี้ดี การเอ่ยขึ้นแบบนั้นของอีวานทำเอาหัวใจของแดเนียลเต้นแรงแปลกๆ เพราะมันหมายถึงเขาคือข้อยกเว้นที่อีวานให้นอนร่วมห้องเดียวกัน ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากการที่อีกฝ่ายบอกเขาว่าเขาคือคนพิเศษ อีวาน แดเนียลยังคงไม่สามารถพูดคำไหนออกไปได้ นอกจากเอ่ยเรียกชื่อของอีกฝ่ายที่กำลังยิ้มขบขันและออกแรงโน้มคอของเขาให้ลงไปใกล้กันมากขึ้น กูว่าเลื่อนเวลาออกเดินทางไปอีกสักนิดก็คงไม่เป็นไร อืม เพียงแค่อีวานเอ่ยพูดจบ แดเนียลก็กดริมฝีปากลงไป บดขยี้กับกีบปากบาง แสนเจรจานั่นทันที เขายอมรับว่าอีกฝ่ายนั่นเก่งที่เล่นกับความรู้สึกของเขา ทั้งที่รู้ว่าเขาหลงเจ้าตัวหัวปักหัวปั๊มมากแค่ไหน อีวานก็ไม่เคยตอบรับความรู้สึกของเขาอย่างตรงๆ นอกจากพูดให้ความหวังไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าปลายทางนั้นเขาจะได้รับคำตอบตามที่คาดหวังไหม แต่ก็นั่นแหละ การที่รอคำตอบด้วยความหวัง มันก็ยังดีกว่าการรอโดยที่อีกฝ่ายไม่ให้ความหวังอะไรกันเลย อืม แดเนียล ห้ามทำมากกว่าจูบนะ อีวานเอ่ยพูด เมื่อริมฝีปากหนาถอนจูบออกไป แดเนียลไม่ตอบกลับอะไร นอกจากกดจูบลงมาอีกครั้ง เพื่อรังแกริมฝีปากและปลายลิ้นเลียวของเขา เหมือนเด็กที่เอาแต่ใจ แม้จะห้ามก็ไม่ฟัง แล้วเขาจะทำอะไรได้ล่ะ นอกจากยอมจูบตอบกลับไป และร้องครางเบาๆ ยามเมื่ออีกฝ่ายเลื่อนริมฝีปากลงไปซุกไซที่ซอกคอขาวของเขา